ได้โปรดเห็นใจผมเถอะครับผมเกิดมาไม่เคยหน้าพ่อหน้าแม่เหมือนคนอื่นเขาผมหวังเพียงแค่ได้รู้ว่าพ่อผมเป็นใครและถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ผมหวังเพียงแค่ได้กราบเท้าท่านบ้างไม่ปรากฏคดีที่คุณอ้างถึงเลยไม่มีการลักพาหรือ,อคมขืนคุณดาราพิจิตรวานิชหนูจันทร์เจ้าขาของยาย งกลับไปพระนครและแก้แค้นมันให้สาสมไอสัตว์นรกคุณจะปราพยศอีเวนเนี่ไอจันไรถ้าเปลี่ยนไปมากนะจันเปลี่ยนไปจนหน้าใจหายกำหน้าอย่่งมึง วันทําได้เหรอไอ้จันมึงต้องเรียกกูว่าคุณจันคุณช่วยเอาน้ําแข็งในโถนั้นมาถูหลังให้ผมหน่อยสิอยากคายที่สุดหยุดก่อกรรมทาเข็นได้แล้วคุณจันมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยที่มันยังทํร้ายกูได้ตอนเด็กแล้วมึงจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันครับแม่แม่ขอโทษแม่ไม่ต้องมาพูดอะไรต่อไปแล้วผมจะไม่ฟังคำแม่ต่อไปการใส่กระลาหัวไว้นะมึงก็แค่ลูกคนใช้มึงกล้าดีไงมาสั่งสอนกู มันก็สุดแล้วแต่กรรมที่เราก่อทุกอย่างมัน,มนถูกลิขิตไม่หมดแล้ว